ค่ะและนี่คือปืนนวดกดจุดนะคะ ในหนึ่งเซตค่ะ ก็จะมีเป็นอ่า ตัวปืนค่ะ ตัวปืนแถมเข้ามาให้ ตัวนวดในลักษณะต่างๆ แล้วก็สายชาร์จ Type C นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนหัวต่างๆ ค่ะ แล้วแต่เลยท้ายทอย ขมับหรือว่าหัวไหล่เนาะ เป็นขาต้นขาอะไรอย่างนี้คือได้แล้วแต่ความชอบค่ะ เลย แล้วก็ด้านล่างค่ะ ด้านล่างจะเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ที่ชาร์จ Type C ค่ะ ในการเปิดก็คือกดหนึ่งครั้งค่ะ ตัวนวดมันจะทำงาน มีความแรงระดับสี่ค่ะ อ่า มีความแรงทั้งหมดสี่ระดับนะคะ ตรงนี้ตัวนวดมันจะทำงานแบบนี้เนาะ เครื่องก็จะสั่นค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วเรากดปิด วิธีการใช้การใส่หัวต่างๆค่ะ ก็คือ ตรงจุดตรงนี้ค่ะ สามารถหมุนใส่เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ หมุนแล้วก็ดัน ดันเข้าไปมันจะแน่นค่ะ ทีนี้พอเราเปิดใช้งาน สี่ค่ะ แล้วก็ปิด วิธีการออกก็คือการหมุนแล้วก็ดึงออกนะคะ หมุนด้วยดึงออกด้วยแบบนี้ ทุกหัวเป็นเหมือนกันค่ะ ก็คือใส่ก็คือหมุนดันเข้าไป เป็นทุกหัวเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะสายชาร์จ Type C เราก็จะเสียบตรงเครื่องค่ะ แบตเตอรี่ก็จะขึ้นบอกตรงนี้นะคะ นี่เลย